สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งเมนูของความอร่อย ที่พ่อมิกและแม่เบ้นภูมิใจนำเสนอมากค่ะ นั่นก็คือน้ำพริกจากผู้จัดการคนเก่งของพ่อมิกและแม่เบ้นนั่นเองค่ะ จะอร่อยและน่าทานแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวของคลิปนี้กันเลยค่ะ
อ่าอันนี้นะคะเป็นน้ำพริกของผู้จัดการพี่มิกก็คือพี่ตูนผู้จัดการเรานั่นแหละตอนนี้ยึดมาเป็นของตัวเองด้วยแล้ว พี่ตูนนะคะ ตอนนี้อยู่อุทัยเนาะแล้วก็เป็นน้ำพริกจากอุทัยด้วย
พูดไป พูดไป
น้ำพริก อันนี้น้ำพริกอะไรคะที่กินอยู่
น้ำพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาย่างแมงดา
อืมที่สุด
ก็คือเนื้อแบบ อื้อหือดูดิซุปเปอร์เนื้อ แล้วก็
หอม หอมแมงดามาก
แมงดาแบบเป็นแบบขาเขยอย่างนี้แน่น
อืม
แมงดาจริง ๆ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวแบบว่ากากหมูเอาพี่ปิมช่วยถ่ายขอบคุณนะลูก
อืม พูดไป พูดไป
แนวกากหมูก็อาจจะชอบอันนี้นะคะ
อืม
เราก็ไม่พูดเยอะเราแค่ตักมาใส่ข้าวนะคะ แล้วเราก็คลุกๆเลย
กิน
เราก็คลุกค่ะ
จริงๆ คือ ไม่ต้องคลุกก็ได้นะ
ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คนชอบไง
กินเปล่าๆก็ได้ค่ะ
อย่างนี้
ใช่
จริง ๆ อยากนำเสนอให้ทำเป็นแบบข้าวคลุก
อืม
จงชอบพูดว่าอือหืออ่ะ
ข้าวคลุกน้ำพริกอ่ะ
อือหือ
อือหือชอบพูดอ่ะ
มันอร่อยมากจริงนะพี่ปิมนี่น้ำพริกของป้าตูนนะ
ใช่โปะไข่ดาวหรือไข่เจียวลงไปนะโห
จบ สั่งได้ที่ไหน
คนชอบพูดว่า
สั่งได้ที่ไหนนะ เอา
เข้าไปดูในไอจีป้าตูน ข้อมูลอยู่ข้างล่างนี้ไปสั่งกันเลย
มาดามตูนมาดามตูนสั่ง
อืม ไม่ผิดหวัง
มาดามตูน
แล้วส่งเลยนะคะ
พูดเลยขนาดเรา เรากินบ่อย
ก็ยังอยากกินอยู่
ทุกครั้งที่ป้าตูนกลับอุทัยเราฝากซื้อทีหนึ่งสิบ
ใช่ แม่เป็นชอบ
เอาไว้แจกเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง อืม
เป็นของดีประจำกองถ่าย
หิวเมื่อไหร่ก็หยิบเอากินได้เลยจบ
ถูกต้องค่ะ
อืม ไปสั่งกันนะครับ
กี่โมงก็กินได้ตอนไหน
รับรองอร่อยมากจริง ๆ
ตอนไหนก็กินได้
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดูแล้วน่าทานมากๆ แค่เห็นก็น้ำลายไหลเลยค่ะ เห็นทีต้องเข้าไปสั่งเอามาไว้ทานบ้างแล้วค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ